สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบูม Autobahn นะครับผมที่ Autobahn Thailand นะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ดามนะครับผมเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
Alpine Specialist นั่นเองนะครับโอ้โห
ครับ
ตบมือ น้ามา
ครับ
โอเคครับผมข้างหลังแล้วนะผมเป็น BMW นะครับผม G30 นะครับผมซีรีส์ห้านะครับผมก็มาติดตั้งเขาเรียกว่าเซตนี้เป็น plug and play ทั้งหมดของทาง
ครับ
Alpine นะพี่พี่ดามมีอะไรแนะนำไหมครับพี่เป็นตัวไหนบ้าง
ครับ คือตอนนี้นะครับ Alpine ได้ออก product สินค้าตัวใหม่นะครับสำหรับต่อตรงรุ่นกับรถ BMW เลยนะครับก็จะมีชุดลำโพงนะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับมี tweeter นะครับเป็นแยกชิ้นกันนะครับ
มีเสียงเอ่อมีตัวไหนนะพี่
แล้วก็จะมีชุดซับวูเฟอร์นะครับซึ่งมีกำลังวัตต์สูงมากนะครับร้อยวัตต์
ครับผม
อาร์ เอ็ม เอส ด้วยกันนะครับสร้างเสียงเบสนะครับกระหึ่มในรถแน่นอนนะครับ
ครับผม อ่า
แล้วทุกชิ้นนะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับสามารถติดเข้ากับทุกชุดลำโพงได้กับทุกช่องเลยของชุด บี เอ็มดับเบิลยู
BMW
นะครับผม
เออเป็น plug and play ไม่มีการเจาะไม่มีการอะไรเยอะๆใช่ไหมพี่ก็คือเสียบได้เลย
ใช่ครับป้ายเพติดตั้งง่ายครับแล้วก็คุณภาพเสียงดีกว่าของเดิมแน่นอนเลยครับ
น่าครับผมแล้วก็มีเรื่องแยกเครื่องเสียงดนตรีด้วยพี่ในเสน่ห์ของ Alpine ไหมพี่
ครับ ของสินค้า Alpine นะครับเรามีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเสียงอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับคุณภาพเสียงทางด้านความถี่และชิ้นดนตรีต่างๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ครับ Alpine ก็เปิดมาเป็นประมาณห้าสิบปีได้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ
สุดยอดเลยฮะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าทุกชิ้นในนี้นะครับผมไปติดตั้งในรถคันนี้นะ BMW G30 Series ห้านะครับผมแล้วก็เสียงนะครับผมซาวจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายดูนะฮะก็เพราะพริ้งมากขึ้นขนาดไหนนั่นเองฮะอันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับเจอกันครับ
โอเคนะครับก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลำโพงชุดเต็มคันนี้นะครับสำหรับซีรีส์ห้านะครับเป็นชุด Alpine นั่นเองนะครับก็บอกเลยครับคันนี้นี่มีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับซับวูเฟอร์แล้วก็ตัว center คือครบเซตเลยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากต้องการเสียงประมาณแบบนี้นะครับก็คือเสียงมันเหมือนกับมีนักร้องอยู่ร้องอยู่ข้างหูนะครับก็คือเสียงดนตรีเนี่ยชัดมากก็คือดีกว่าเดิมมากๆ อยากจะให้ลูกค้านะครับอยากอยากจะให้ลูกค้าได้ได้ลองนะครับผมว่าอันเนี้ยมันดีจริงๆเพราะผมเนี่ยนั่งลองมันนั่ง test อยู่แล้วก็คือดีมาก ราคาเริ่มต้นนะครับมีตั้งแต่ตัวคู่หน้าอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นคู่หน้าคู่หลังหรือจะเต็มเซตเลยก็ได้เรามีราคาพร้อมให้ลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งทุกทุกเซตเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากติดต่อนะครับช่องทางเดิมนะครับเป็น Facebook นะครับ Instagram YouTube Channel นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับสอบถามเกี่ยวกับราคาและรายละเอียดสินค้านะครับก็เป็นแอด Autobahn ที่เดิมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ